ถ้าพูดถึงเกม Playstation 1 คุณจะนึกถึงเกมอะไร Resident Evil 1 2 3 Final Fantasy 7 8 9 Winning Bloody Roar Tekken Harvest Moon Crash Bandicoot Twisted Metal อะไรพวกนี้กันใช่ไหม เพราะไม่ว่าจะเป็นเกมไหน อันนี้ผมเชื่อเลยว่ามันต้องมีสักเกมอะที่จะเป็นเกมโปรดของพวกคุณในวัยเด็ก ทุกเกมทุกความทรงจำมันก็ต่างเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมที่เราต่างอยากกลับไปเล่นด้วยกันทั้งนั้น แน่นอนครับว่าของผมเนี่ยมีเพียบเลย เพราะว่า Playstation 1 ก็คือเครื่องในความทรงจำไม่ว่าจะเป็น Resident Evil Dino Crisis Tenchu อะไรพวกนี้ ทุกเกมมันคือเกมยอดเยี่ยมที่ทุกคนต่างยอมรับ แต่มันก็มีอีกหลายเกมเลยที่ผมชอบมากและก็คิดถึงอยู่เสมอ เกมพวกนี้อาจจะดังบ้างไม่ดังบ้าง มีคนรู้จักบ้างแล้วก็ไม่รู้จักบ้างผสมผสมกัน แต่ถึงแม้ว่าผมจะชอบเกมพวกนี้มากในวัยเด็ก แต่ว่าในตอนที่ผมเริ่มทำช่อง Tosherorock มาจนถึงช่อง BEGINPLAY ทางผมดันกลับไม่เคยพูดถึงเกมพวกนี้สักเท่าไหร่ อาจจะมีบ้างที่เคยพูดถึงในไลฟ์ไม่ก็ทำ short ออกมาให้ชม แต่ว่าในการพูดถึงแบบเจาะลึกหรือว่าพูดถึงแบบจริงจัง อันนี้ไม่น่าจะมี ดังนั้นในวิดีโอตัวนี้ผมจะพาไปย้อนดูกันครับ ว่า 10 เกมที่ผมชอบมากในวัยเด็กบนเครื่อง Playstation 1 ที่ผมไม่ค่อยพูดถึงเลยเนี่ยมันจะมีเกมอะไรกันบ้าง แต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยครับ หากคุณยังไม่ได้กด Subscribe ให้กัน ก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละหนึ่งครั้ง แล้วก็เช่นเคย วิดีโอตัวนี้ยังคงสนับสนุนโดยร้าน GPU2 Shop ถ้าเกิดคุณยังไม่มีคอมพิวเตอร์สำหรับเอาไว้เล่นเกม ก็ต้องร้านนี้เท่านั้น หากสนใจก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยครับ เอาละก็ขายของกันยังเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่า 10 เกมบนเครื่อง Playstation 1 ที่ผมไม่ค่อยพูดถึงให้ฟังมันจะมีเกมไหนกันบ้าง มารับชมกันได้เลยครับ เกมที่ 1 Pepsiman สำหรับเกมนี้ผมว่าหลายคนน่าจะเคยรู้จักและก็เคยเล่น โดยที่ตัวเกมจะให้เรารับบทเป็นยอดมนุษย์ Pepsiman ที่แค่เพียงต้องการจะวิ่งไปที่ตู้ขายน้ำและก็ดื่มเป๊ปซี่เท่านั้น แต่บังเอิญอุปสรรคระหว่างทางเนี่ยมันดันยากซะเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นรถที่ขับพุ่งเข้ามา หลุมระหว่างทาง เขตก่อสร้างกระป๋องเป๊ปซี่ยักษ์ หรือแม้แต่ถังขยะที่จะมาปิดตาตัวละครทำให้ผู้เล่นไม่สามารถควบคุมตัวละครได้ดั่งใจตัวเกมจะแบ่งออกเป็นด่าน มีเนื้อเรื่องมีเป้าหมายที่ตัวละครต้องทำ แต่ถึงอย่างนั้นตัวเกมก็ไม่ได้มีอะไรให้เราทำเยอะ มากไปกว่าการวิ่งฝ่าทุกอย่าง เก็บกระป๋องเป๊ปซี่ระหว่างทาง แล้วก็วิ่งไปให้ถึงจุดหมาย ด่านแรกๆเนี่ยไม่มีอะไรเยอะก็เพลินสนุกดี แต่ว่าด่านหลังๆ บอกเลยว่าโคตรยากครับ คือเห็นเป็นเกมง่ายๆแบบเนี้ย แต่ว่ามีหลายคนที่ทนเล่นไม่จบมาเยอะแล้วในวัยเด็กเกมนี้ก็เลยเป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมและก็ผองเพื่อนพยายามเล่นให้จบและก็เอามาขิงกัน คือแบบเล่นจบแล้วมันเท่อะเป็นเกมที่ผมว่าคนที่เล่นเพย์วันหลายๆคนน่ะน่าจะรู้จักกัน เพียงแต่คุณจะเล่นเก่งพอที่จะเล่นจบไหม อันนี้ผมว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคน ขอเสริมเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ คือเกม Pepsiman เนี่ยไม่ใช่เกมที่ตั้งใจทำมาเพื่อขาย แต่ตัวเกมทำมาเพื่อโปรโมทเครื่องดื่มตามชื่อของมันเท่านั้น แต่ว่าบังเอิญที่ไม่รู้ทำไมว่าเกมเนี่ยมันถึงได้ดังไปทั่วโลก คือถึงแม้ว่าจะหาซื้อมาเล่นไม่ได้ ยังไงก็ต้องมีการหาแบบเถื่อนเพื่อนนำมาเล่นกัน ก็ไม่แน่นะ ถ้าเกิดตอนที่เขาสร้างเกมเนี่ยเขากะขายแบบจริงจัง เกมนี้อาจจะกลายเป็นเกมหนึ่งเลยที่ประสบความสำเร็จไปเลยก็ได้ เกมที่ 2 KKND Krossfire ในยุคที่เกมแนว RTS กำลังนิยมไม่ว่าจะเป็น Battle Realm หรือว่า Red Alert 2 สำหรับตอนนั้นฝั่ง Play 1 คือนั่งเหงาครับ แต่ว่าก็ได้ KKND นี่แหละที่มาเติมเต็มในส่วนนี้สำหรับเกมนี้จะเป็นเกมแนว RTS บริหารทรัพยากรแล้วก็สร้าง unit ต่างๆออกไปสู้รบ ไม่ว่าจะเป็นทหารเดินเท้า รถ หรือแม้แต่การโจมตีทางอากาศ ภายในเกมจะมีรูปแบบกองทัพให้เลือก 3 รูปแบบ ได้แก่เผ่ามนุษย์ที่จะใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ทันสมัย เผ่าปีศาจที่จะใช้อาวุธโบราณและก็พิษ เผ่าเครื่องจักรที่จะใช้อาวุธล้ำยุคและก็เทคโนโลยีแห่งอนาคตนั่นแหละครับ นั่นคือ 3 กองกำลัง 3 ทัพที่ผู้เล่นจะต้องเลือกเล่น ทีนี้ทุกอย่างมันก็เป็นสไตล์เกมแนว RTS เลย ตั้งแต่หาทรัพยากรมาแลกเปลี่ยนให้เป็นเงิน สร้างฐาน สร้าง unit ต่างๆ หรือว่าป้อมปืนเพื่อป้องกัน สามารถอัปเกรดฐานต่างๆ ได้เพื่อสร้าง unit ใหม่ๆ และก็เพื่อความแข็งแกร่ง จากนั้นก็รวบรวมกองกำลัง unit ที่แข็งแกร่งที่สุดไปกำจัดศัตรูให้ราบคาบ และในเมื่อเกมนี้เป็นเกมที่ port ลงเครื่อง PlayStation 1 ทำให้ตัวเกมสามารถเล่นได้พร้อมกันถึง 2 คน ที่คุณจะสามารถร่วมมือกันตบ AI หรือว่าจะสู้กันเองก็ได้ น่าเสียดายที่รูปแบบ unit ในการสร้างแบบอิสระเนี่ยมันดันไม่เหมือนกับในโหมด Story โหมด Story เนี่ยถึงจะไม่สนุกเท่ากับการสร้างแบบโหมดอิสระ แต่ว่า unit แปลกๆมันก็เยอะ แต่ถึงอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นโหมดไหนเกมนี้ก็ยังสนุกครับ เป็นอีกเกมหนึ่งที่เอาซะผมไม่อยากกลับร้านเกมไปเพื่อเล่น Red Alert 2 ไปเลย คือเกมเนี่ยเป็นเกมที่ถ้าเกิดใครที่เล่นเกมแนว RTS แล้วก็สร้าง unit จะต้องชอบกัน แต่ถ้าเกิดคุณไม่ชอบเกมแนวเนี่ยพอมาดูคุณอาจจะคิดว่าเกมบ้าอะไรวะ อย่างบ้านผมเนี่ยเปิดเกมนี้เล่นทีไรเขาบ่นทุกที เกมที่ 3 Fighting Force เกมแอคชั่นที่โคตรมันและก็โคตรสร้างสรรค์ที่ยุคนั้นไม่มีใครเขาสามารถทำกันได้ คือด้าน gameplay เนี่ยจะเรียกว่าเกมนี้เป็นเกมแอคชั่นตะลุยด่านก็ไม่ผิด เพราะอุปสรรคก็คือตบศัตรูด้วยตัวละครที่เราเลือกให้หมดฉากแล้วก็ไปต่อ ทำแบบนี้วนไป ถ้าเกิดไม่พลาดจน over ไปซะก่อนก็น่าจะจบเกมได้ไม่ยากนัก แต่ความเจ๋งของมันก็คือของรอบข้างครับ ไม่ว่าจะเป็นปืน มีด ทอนฟายางรถ คืออะไรก็ได้อะที่เราสามารถหยิบจับขึ้นมาได้ มันก็คืออาวุธที่เราสามารถใช้งานได้แบบอิสระทำให้ความสนุกของเกมเนี่ยมันไม่ได้มีแค่การเตะต่อยเท่านั้น แต่เราต้องพยายามเช็คดูว่าของรอบข้างเนี่ยมันสามารถทำลายได้ไหม เพราะถึงแม้ว่าของรอบข้างพวกเนี่ยต่อให้ไม่เจออาวุธ เราก็อาจจะเจอยาที่ใช้เพิ่มพลังชีวิตก็ได้เหมือนกัน และที่สำคัญเลยคือตามสไตล์เกมคอนโซลในยุคนั้น นั่นคือมันสามารถเล่นได้พร้อมกัน 2 คน ความสนุกมันก็เลยมากขึ้นในเวลาที่ได้เล่นกับเพื่อนครับ แย่งของกันทะเลาะกัน หรือถ้าเกิดดีหน่อยก็คือได้ร่วมมือกัน เป็นเกมที่สนุกและก็ให้อิสระหลากหลายในการต่อสู้ค่อนข้างสูงสำหรับวัยเด็กผมมองว่าเกมเนี่ยโคตรยาก ตอนเด็กผมเล่นไปได้ไกลสุดก็แค่ 3-4 ด่านเท่านั้น โตมาหน่อยเนี่ยถึงจะสามารถไถไปจนจบได้ เกมที่ 4 Twisted Metal 4 ถึงแม้ว่าทาง BEGINPLAY ของเราจะเคยพูดไปว่าชอบภาค 2 ที่สุด แต่ผมก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าภาค 4 ผมก็ยังชอบอยู่เหมือนกัน เพราะถ้าเกิดจะบอกว่าภาค 2 คือภาคที่โหดและก็สนุกที่สุด งั้นภาค 4 ก็น่าจะเป็นภาคที่หลากหลาย และก็สมบูรณ์แบบที่สุดเช่นกัน ข้อดีของมันเลยก็คือการขับรถที่ไม่กลวง พวกฟิสิกส์ก็ถือว่ากำลังดีโอเค ไม่ดูกากเหมือนกับภาค 3 ลูกเล่นเยอะ อาวุธเยอะ เทคนิคหลากหลายแพรวๆเป็นเกมขับรถยิงกันเกมหนึ่งที่หากเล่นภาคเก่าๆมาก่อน ผู้เล่นจะสามารถรับรู้ได้เลยว่าภาคเนี้ยเป็นภาคที่สมบูรณ์ภาคหนึ่ง แต่ว่าความจริงแล้วสิ่งที่ทำให้ผมชอบภาคเนี้ยน่าจะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องนี่แหละครับ ภาคอื่นตอนจบตัวละครทุกตัวสามารถขอพรจากซาตานและก็โดนเหลี่ยมอยู่เสมอ ส่วนภาคนี้ซาตานโดนเหลี่ยมใส่เองเฉยเลย ก็ต้องกลายมาเป็นผู้เข้าแข่งขันไปแทน ซึ่งในจุดนี้เขาก็เลยให้กำเนิดบอสที่โคตรหลากหลายและก็โคตรเยอะขึ้นกว่าเดิม น่าเสียดายที่ภาคเนี้ยปืนกลที่เป็นอาวุธ basic มันไม่ค่อยมีผล เทียบกับภาค 2 ภาคนั้นปืนกลคือสามารถจัดการรถคันอื่นได้เลย ส่วนภาคนี้เหรอยิงไปเหอะ ยิงจนหลับบางทีมันก็ไม่ยอมตายให้ น่าจะเป็นแค่ในส่วนนี้แหละครับที่ผมชอบภาค 2 มากกว่านิดหน่อย แต่ถึงอย่างนั้นยังไงก็ต้องยอมรับเลยว่าภาคเนี่ยสนุกจริงๆ ตอนเด็กๆผมเล่นกับเพื่อนกับพี่ชายก็เป็นเกมหนึ่งเลยที่เล่นด้วยกันแล้วมีความสุข เกมที่ 5 Mask Rider Ryuki ในปัจจุบันเกมที่เกี่ยวกับ Kamen Rider นั้นถูกอัปเดตมาตลอดตามเนื้อเรื่อง แต่ว่าสำหรับชาว Play 1ก็คงไม่มีไรเดอร์เกมไหนที่ยอดเยี่ยมเท่ากับ Ryuki ไปได้อีกแล้ว โดยที่เกมนี้มันคือเกม fighting ธรรมดาเนี่ยแหละครับ มีเตะต่อยมีป้องกัน แต่ว่าเพิ่มเติมมากกว่าเกม fighting ปกติหน่อย นั่นคือเกมนี้มันจะมีการ์ด เป็นการ์ดประจำตัวของไรเดอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธ เกราะ สัตว์ประจำตัว รวมไปถึงท่าไม้ตายสำหรับการปิด job ซึ่งความเจ๋งมันอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละครับ เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าซีรีส์ริวคิเป็นซีรีส์ที่มีไรเดอร์เยอะไปหมด ตอนเริ่มจะมีไรเดอร์แค่ไม่กี่ตัว แต่ถ้าเกิดเล่นจบตัวหนึ่ง มันก็จะปลดล็อกไรเดอร์ตัวใหม่ออกมาให้เล่น และด้วยความที่เราอยากเห็นความสามารถเห็นพวกการ์ดตัวใหม่ๆเนาะ เราก็เลยสามารถทนเล่นไรเดอร์พวกนี้ได้จนจบแบบไม่รู้เบื่อ น่าเสียดายที่ภายในเกมกับภายในซีรีส์เนี่ยการ์ดมันไม่ได้เหมือนกัน 100% แต่ว่าแค่เนี้ยผมว่ามันก็เพียงพอแล้ว คือมันไม่ได้เป็นเกมไรเดอร์ที่สนุกที่สุดก็จริง แต่สำหรับความคลาสสิกยังไงภาคนี้ก็น่าจะเป็นภาคที่ยอดเยี่ยมที่สุดว่าแต่ไอ้ริวคิร่างแรกเนี่ยไม่รู้ทำมาทำไมเล่นโคตรยากแถมตัวละครปลดล็อกก็ไม่ดีทำมาทำไมวะ เกมที่ 6 Hurricaneger จากไรเดอร์คราวนี้มาลองดูฝั่งซูเปอร์เซนไตกันบ้าง คล้ายกับไรเดอร์เลยครับ นั่นคือปัจจุบันเขาก็มีเกมเกี่ยวกับเซนไตที่ยอดเยี่ยมและใหม่กว่ามาตลอด แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบเกมเนี่ยมากกว่าเกมเซนไตเกมอื่น นั่นคือการขับหุ่นยนต์ การได้ขับหุ่นเซนปูจินที่มีความหลากหลาย มีท่าไม้ตายสุดเท่ มันก็คืออะไรที่ผมโคตรมีความสุขในวัยเด็ก แล้วคือ feel การขับหุ่นยนต์น่ะมันไม่ใช่ในรูปแบบเกม fighting นะครับ แต่มุมมองการขับมันคือมุมมองจากในห้องควบคุม ความรู้สึกที่ได้เล่นมันก็เลยทำให้ผมโคตรอินเหมือนได้เข้าไปขับหุ่นยนต์ยักษ์ด้วยตัวเอง และถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ฉากหุ่นยนต์ต่อสู้ ฉากต่อสู้ที่เป็นฉากเดินเท้ามันก็ยังสนุกมากสำหรับผม เพราะว่าทีมของ Hurricaneger เขามีหลายคน แต่ละคนจะมีรูปแบบมีวิธีการต่อสู้มีอาวุธที่หลากหลายไม่เหมือนกัน มันก็เลยสนุก สู้แบบตอนเป็นเฮอริเคนเจอร์มันก็เพลิดเพลิน ตอนเล่นเป็นหุ่นยักษ์มันก็ยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่ จริงๆแล้วก่อนหน้ามีเกมอย่างกาโอเรนเจอร์เนี่ยที่มันคล้ายกันเลย แต่ส่วนตัวผมว่าเฮอริเคนเจอร์เนี่ยเขาทำฉากหุ่นยนต์ได้ balance กว่า ส่วนกาโอเรนเจอร์ผมว่ามันยากไปหน่อย ถ้าเกิดในวัยเด็กเกมไรเดอร์ที่ดีที่สุดคือริวคิ งั้นฝั่งซูเปอร์เซนไตก็คงจะเป็นเฮอริเคนเจอร์อย่างแน่นอน เกมที่ 7 ผมพูดถึงฝั่งเซนไตกับไรเดอร์กันไปแล้ว 2 เกม งั้นคราวนี้ขอพูดถึงเกมฝั่งอนิเมะกันบ้าง ซึ่งผมขอยกให้เกมนี้ครับ เคติกิตะไซบอร์คุโรชัง ไม่แน่ใจว่าออกเสียงนี้หรือเปล่านะ คือเรื่องคุโรจังแมวไซบอร์กเนี่ยไม่รู้ว่าทุกคนเคยดูกันไหม แต่ว่าสำหรับผมเรื่องนี้คือผมอย่างชอบเลย ทีมพากย์ไทยในตอนนั้นด้นมุกสดโคตรฮาพอได้เห็นว่าเกมเนี่ยเขาทำลงเป็นเกม ผมนี่รีบซื้อทันทีเลยแบบไม่ต้องคิดเยอะส่วนในด้าน gameplay นั้น ถ้าเกิดจะให้นิยาม เกมนี้มันก็คือเกมที่เรียกว่าเกมตะลุยด่าน เราจะได้รับบทเป็นตัวละครเอก1ใน 3 ทุกตัวจะมีอาวุธประจำตัว ไม่ว่าจะเป็นปืนกลหรือบูมแมลง และนอกจากนั้นแล้วทุกตัวจะมีอาวุธพิเศษที่สามารถหยิบออกมาใช้งานได้เสมอ เช่นพวกปืนยิงจรวด ปืนไฟ ไม่ก็อาวุธระยะประชิด ในช่วงแรกอาวุธพวกนี้จะไม่ได้ร้ายแรงหรือว่าเท่อะไรมากแต่ถ้าเกิดเราเล่นไปสักพักแล้วก็หาไอเทมมาอัปเกรดอาวุธ ทีนี้แหละครับ ความเท่และก็ความโหดมันก็จะจัดเต็มเข้ามาจนเราไม่อยากเลิกเล่นแล้วก็ลุกไปไหน คือถ้าเกิดจะถามถึงความสนุกเกมแนวเนี้ยว่ามันสนุกตรงไหน ถ้าเป็นน้องๆในยุคนี้อาจจะไม่ค่อยเข้าใจเพราะมันไม่ค่อยมีคอนเทนต์ แต่สำหรับเด็กหนวดแบบผมที่ชอบเล่นเกมตะลุยด่านมาก่อนอย่างพวกคอนท่าไม่ก็เมทัลสลักก็เกมแนวนี้แหละครับที่เล่นง่ายเข้าถึงง่ายและก็สุดแสนจะเพลิดเพลิน ที่สำคัญเกมมันสามารถเล่นได้พร้อมกันถึง2คน เสียบจอยพาเพื่อนมาเล่นด้วย คือโคตรสนุกเลย เกมที่ 8 Tom and Jerry in the House Trap สำหรับเกมนี้ไม่รู้ว่าทุกคนเคยเล่นกันหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่เคยไปหามาเล่นซะ เพราะมันโคตรจะบันเทิงเลย ก็สำหรับใครที่รู้จัก Tom and Jerry ก็ตามนั่นแหละครับ มันคือการทะเลาะกันของหนูชื่อเจอรี่และก็แมวชื่อทอม ซึ่งตัวเกมก็จะให้เราเล่นตามนั้น โดยที่ภายในเกมเนี่ยเราจะใช้อะไรก็ได้ที่อยู่ในบ้านเพื่อนำมาเป็นอาวุธ เช่นพวกไม้พลั่วกระถางลูกโบลิ่ง ถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดนฟาดหรือว่าโดนโจมตีจนพลังชีวิตหมดก็จะเป็นฝ่ายแพ้ แต่ว่าในเกมเนี่ยในเมื่อมันชื่อว่าภาค House Trap ดังนั้นภายในบ้านหลังนี้มันก็เลยเต็มไปด้วยกับดัก และความสนุกมันก็อยู่ตรงนี้เนี่ยแหละครับ นั่นคือเราสามารถวางกับดักใส่อีกฝั่งได้ และทั้งเราและก็ทั้งอีกฝั่งจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่ากับดักเนี่ยมันถูกเซตไว้หรือยัง บางทีคือจะวิ่งไปวางกับดักแต่ก็ดันพลาดโดนซะเองมันก็มี ซึ่งแน่นอนครับว่าเกมนี้สามารถเล่นได้ 2 คน ถึงแม้ว่าจะมองเห็นหน้าจอซึ่งกันและกัน แต่ตรรกะที่จะ stream snipe อีกฝั่ง อันเนี้ยไม่สามารถใช้ได้ เพราะว่าเราต้องโฟกัสแค่หน้าจอตัวเอง คือน่าจะเป็นเกมแรกและเกมเดียวเลยมั้งที่ต่อให้เราเป็นฝ่ายแพ้มันก็ไม่เครียดอะเพราะว่าเกมมันสนุกและก็โคตรฮาเลย จะเป็นฝ่ายทำก็ดีหรือว่าจะเป็นฝ่ายโดนมันก็ยังสนุก เป็นเกมหนึ่งที่ตอนเด็กผมเล่นกับเพื่อนและขำกันลั่นบ้านอะก็ตามสไตล์ Tom and Jerry นะตีกันแต่ละทีถึงแม้จะดูโหดแต่ก็ดูขำเสมอไป เกมที่ 9 Harry Potter and the Philosopher's Stone เกมจากหนังและก็นิยายชื่อดังที่กล้าขิงเลยว่าเป็นนิยายที่ดังที่สุดของยุค แต่สำหรับในแง่ของเกมถ้าเป็นยุคเนี้ยยังไงมันก็คือมีมชัดๆ เพราะถ้าเกิดคุณมาเปิดเล่นในยุคนี้ คุณก็น่าจะพูดได้ว่า นั่นนายเหรอแฮกิดส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเกมเนี่ยพยายามปั้นโมเดลให้เหมือนกับตัวละครในหนัง แต่ก็นะยุค Play 1น่ะไม่เหมือนไม่พอแถมยังดูตลกไปแทน ส่วนถ้าเกิดจะถามว่าเกมหน้าตาแบบเนี้ยมันสนุกตรงไหน ถ้าเกิดจะถามผม ผมมองว่ามันคือเกมจากหนังที่โคตร service ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหมือนกับในหนังและก็นิยายเป๊ะๆ อย่างแฮร์รี่มาจากไหนเข้าบ้านกริฟฟินดอร์ได้ยังไง ระหว่างเหตุการณ์จะต้องเจอกับใครบ้างเจออะไรบ้าง เรื่องราวพวกนี้มันถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของวิดีโอเกมที่โคตรจะเคารพต้นฉบับ โดยเฉพาะกับคาถาเนี่ยมีไม่กี่คาถานะ แต่มันโคตรเป๊ะเลย Flipendo คาถาทำให้ศัตรูตีลังกา วิงกาเดียมเรวิโอซาคาถาทำให้ของลอย อินเซนดิโอคาถาจุดไฟเผาของ สำหรับแฟนนิยาย Harry Potter อย่างผม นี่คือเกมที่สานฝันให้ผมเข้าไปอยู่ในโลกของฮอกวอตส์อย่างแท้จริง น่าเสียดายที่ตอนเด็กเนี่ยผมเล่นไม่จบแผ่นพังไปก่อน ได้มาเล่นอีกทีก็ตอนโตโน่นเลย ซึ่งมันไม่สนุกแล้ว แต่ในด้านคุณค่าของความทรงจำอันนี้ต้องยอมรับครับว่าผมรักเกมนี้จริงๆ พูดแล้วอยากหาอ่านอีกสักรอบจังเลยนิยายเนี่ย เมื่อก่อนมีครบเลย ตอนนี้ไม่รู้ไปอยู่ไหนหมดแล้ว และเกมสุดท้ายเกมที่ 10 Marvel vs Capcom ผมจำไม่ได้แล้วว่าตั้งแต่รู้จักกับเครื่อง Playstation 1 เนี่ย ผมรู้จักเกมไหนเป็นเกมแรก แต่สำหรับเกมที่ได้เล่นครั้งแรก อันเนี้ยจำได้แม่นเลยว่ามันคือ Marvel vs Capcom อย่างแน่นอน เกมนี้เอาง่ายๆเลยครับ มันคือการจับเหล่า All Star ของ Marvel แล้วก็ Capcom เอามาสู้กัน ฝั่ง Marvel ก็จะมีพวก Spider-Man Venom Wolverine The Hulk Iron Man ส่วนฝั่ง Capcom ก็จะมีพวก Ryu Chun-Li Ken Rockman และก็อีกหลายตัวที่ตอนนั้นผมไม่รู้จักความสนุกของเกมนี้มันคือเกม fighting ธรรมดาเนี่ยแหละครับ เพียงแต่นี่มันคือเกมอภิมหาเกม fan service ใครที่ชอบ Marvel ก็มีให้เล่น ใครที่ชอบ Capcom ก็จัดไป ส่วนผมเนี่ยไม่ต้องถามนะว่า main ใคร ยังไงก็ Rockman แน่นอน ใครเล่นกับผมเนี่ยโดน spam Buster จนตายเกือบทุกคน แล้วคือมันเห็นได้ชัดเลยว่าเกม fan service แบบเนี้ยไม่ธรรมดาเลยในด้านกระแสตอบรับ เพราะหลังจากที่ภาคนี้ออกมา ภาคต่อที่ออกมาตามไม่ว่าจะเป็นภาค 2 ภาค 3 และก็ภาค Infinite ที่คนด่าเต็มไปหมด แต่ถึงอย่างนั้นสำหรับผมแล้วภาค 1 มันก็ยังสนุกครับ การที่ได้เล่นตัวละครที่เราชอบนอกเหนือจากเกมปกติ มีการกดท่า มีการ combo มีการสลับตัวละครหลักตัวละครรอง แล้วก็มีการกดท่าไม้ตายจากการเก็บเกจที่ทั้งสนุกและก็เร้าใจ และอีกอย่างอาจจะเป็นเพราะว่าเกมเนี่ย port มาจากเครื่องเกม arcade ซึ่งก็รู้กันว่าพวกเกมตู้ arcade เนี่ย พวกระบบเสียงกับการพากย์มันสุดยอดกว่าเกมปกติเป็นไหนๆ เพราะฉะนั้นเกมนี้มันก็เลยไม่ใช่แค่สนุกและก็เป็นเกม service ครับ แต่ว่าในด้านระบบเสียงไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์หรือว่าเสียงพากย์ในตอนสู้กัน มันก็ดีจนไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง คือผมเนี่ยส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเล่นเกม fighting แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ไล่นับเกม fighting สัก 5 เกมที่ชอบมา Marvel vs Capcom ยังไงก็ต้องติดโผเข้ามาแน่นอน นั่นแหละครับ 10 เกมที่เมื่อก่อนผมชอบมากแต่ว่าไม่เคยเอามาพูดให้ฟัง มีเกมไหนที่เพื่อนๆเคยเล่นกันบ้างไหมสำหรับผมเกมพวกนี้ไม่ใช่เกมเทพครับ แต่ส่วนมากแล้วเป็นเกมที่ดีและก็เป็นเกมที่อยู่ในความทรงจำมาโดยตลอด ที่เมื่อก่อนผมไม่ค่อยมีเกมเล่น ผมก็เลยมีความสุขกับมัน ตอนที่ได้เล่นกับเพื่อนได้สนุกสนานเฮฮาโดยที่ไม่ต้องมาซีเรียสอะไรเยอะเหมือนกับปัจจุบันนี้ นึกๆแล้วก็คิดถึงอะเนาะแต่ว่าแน่นอนแหละว่าการได้กลับไปเปิดเล่นยังไงมันก็ไม่สนุกเท่าแต่ก่อน ดังนั้นให้เกมพวกนี้เป็นแค่ความทรงจำไปครับแล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะครับใน list เกมพวกนี้มีเกมไหนที่เพื่อนๆรู้จักกันหรือเปล่าหรือว่ามีเกมไหนบ้างที่เพื่อนๆคิดว่ามันไม่ดังแต่เพื่อนๆชอบมากบนเครื่อง Play 1ถ้าเกิดมีก็อย่าลืมมาแชร์ให้ฟังกันด้วยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิดีโอตัวนี้เหมือนได้ย้อนวัยกันเลยไหมซึ่งผมเชื่อเลยว่าทำ Play 1ปุ๊บน่าจะมีคนขอให้ทำ Play 2ต่อแน่นอนแต่อันนี้บอกตรงๆเลยว่าคอนเทนต์เนี้ยไม่น่าจะมี Play 2แฮะไอเกมที่ผมนึกออกก็คือทำคลิปให้ดูไปหมดแล้วคือจริงๆถ้าเกิดจะถามว่ามีไหมก็น่าจะมีละมั้งแต่ผมนึกไม่ออกแล้วจริงๆเอาเป็นว่าถ้าเกิดนึกออกผมจะทำให้ดูก็แล้วกันนะแต่ว่าจะนึกออกตอนไหนหรือว่าจะทำให้ดูตอนไหนอันนี้ก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปครับแต่ว่าสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้วเช่นเคยครับใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกมสวัสดีครับ